สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูสปันจ์เค้กกล้วยหอมนะคะ สูตรนี้ตีขึ้นฟูได้ง่าย เนื้อนุ่มไม่ฝืดคอค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาบดกล้วยหอมเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ใช้กล้วยหอมสุกงอมจำนวน 200 กรัมนะคะนำมาบดให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ต่อมาเราก็มาทำตัวเค้กกันเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 4 ฟอง หรือประมาณ 200 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 130 กรัม เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา แล้วก็กลิ่นกล้วยอีก 1 ช้อนชาค่ะ ต่อมาเราก็จะร่อนของแห้งใส่ลงไปนะคะ แป้งเค้กจำนวน 160 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกเศษ1/4 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้หัวตะกร้อคนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ เวลาเราเปิดเครื่องตีตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ ได้แล้วก็นำมาเข้าเครื่องตีได้เลยค่ะ โดยเราจะตีด้วยความเร็วต่ำสุดประมาณ 1 นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็หยุดเครื่องนะคะ ปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ SP ลงไปทั้งหมด 10 กรัมค่ะ ก็ใช้ช้อนปาดไปที่หัวตะกร้อได้เลยนะคะ จากนี้ก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดค่ะ ประมาณ 5 นาทีจนส่วนผสมของเราขึ้นฟูเป็น 2 เท่าค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็จะปาดก้นอ่างขอบอ่างอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีค่ะ จากนี้เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดนะคะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ ก็ใช้ทั้งหมด 100 กรัมนะคะ และเมื่อไม่เห็นริ้วน้ำมันแล้วนะคะ ก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้ลงไปค่ะ จากนี้ก็เปิดเครื่องตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 2 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะตีตัดฟองอากาศต่ออีก 1 นาทีนะคะ ด้วยความเร็วต่ำสุดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อ batter ที่ได้ก็จะเหลวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปาดขอบอ่างอีกสักหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นถาดขนาด 8 x 8 x 2 นิ้วค่ะ ก็รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ แล้วก็เท batter ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมนะคะ เกลี่ยตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกค่ะ เนื้อเค้กของเราจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ ก็กระแทกพิมพ์อีกสัก 2-3 รอบค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยนะคะ โดยเราจะอบที่ไฟ 190 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างนะคะ เป็นเวลา 25-30 นาทีค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาใครเตามันด้วยนะคะสำหรับวิธีการเช็คสุกง่ายๆนะคะ ก็ใช้ไม้แหลมจิ้มลงไปที่เนื้อเค้กได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรติดออกมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนี้เราก็จะเอาเค้กออกจากเตาแล้วก็กระแทกพิมพ์สัก 2-3 ครั้งค่ะ เพื่อปรับโครงสร้างไม่ให้เค้กยุบตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ยกออกจากถาดแล้วก็วางพักไว้บนตะแกรงนะคะ เราจะพักจนขนมของเราเย็นตัวลงสนิทเดี๋ยวค่อยมาตัดกันค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะจัดใส่กล่องให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะ โดยต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดรวมกล่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 52.59 บาทค่ะ ซึ่งราคาตรงนี้ยังไม่ได้รวมค่าแรงค่าที่ค่าแก๊สแล้วก็ค่าจิปาถะนะคะสำหรับราคาขายที่แนะนำก็ควรจะขายอยู่ที่กล่องละ 150 บาทค่ะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะต่อมาเรามาดูเนื้อเค้กกันบ้างค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เนื้อเค้กสปันกล้วยหอมแบบนุ่มๆเลยนะคะสำหรับความหวานสูตรนี้ก็หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมากค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการทำกินทำขายดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ